ให้เมื่อวานวันนี้ต้องเรียกร้องให้ผมเนี่ยผมไม่ได้อ่ะ
วันนี้ เออวันนี้พ่อเรียกร้องคืนได้บ้าง
เออเมื่อวานผมเรียกร้องให้เมื่อวานเนี่ย
แต่แต่ไม่เท่าเมื่อวานแล้วเอาเอาไม้เท่าเมื่อวาน
เนี่ยปัญหาของคนไทยลูกพี่แบ่งเงินไม่ลงตัวกัน
อ่าได้อีกอ่ะไปซักได้ละหกร้อยยี่สิบห้ามั้ง
ไทยสามพม่าสาม
มันมันทั้งหมดแปดคนคิดดู
สวัสดีครับผมยี่สิบ สิบแปดท่าน
เขาเอามาให้ให้คนเนี้ยห้าพันเลย เนี่ย นี่รับห้าพัน
เป็นเป็นนี้เดินกลับบ้านแล้วคนเดียวเลยไม่ให้ใครแล้ว <laughs> กลับบ้าน
อยู่ความยาวความยาวของต้นไม้ครับ ถ้าอยู่ความยาวของต้นไม้ ต้นไม้ระหว่างรถเออ อยู่ความยาวของต้นไม้ นี่หัว หัวรถ ไปต้นไม้อยู่โน่น นะ ตุ่มโคนต้นไม้ ลุ้นกันลูกพี่จะขึ้นได้ไหม ช่วยผมลุ้นหน่อยนะครับผมมาว่าต้นไม้จะขึ้นได้ไหมลูกพี่อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะ กดไลค์ด้วยไลค์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ บาย โอ้เลยขาเบียร์เว้ย เบียร์ดู พิมพ์ได้นะครับผมนะพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้มาลุ้นว่าต้นไม้ต้นใหญ่จะขึ้นได้ไหมนะครับผม เม้นไปเลย เอาละ พร้อมพร้อมพร้อมจะยกแล้วจะยกแล้วลูกเพ่ ดีนะครับผมสี่สิบท่านนะครับ ลอยแล้วลอยแล้ว อ่า เยี่ยมเยี่ยมครับ ขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะกดไลค์ด้วยนะไลค์ให้ด้วยไลค์ให้ด้วย ไลค์ให้ด้วย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขอบคุณมากนะครับผมพี่กดไลค์ให้ ไปขึ้นแล้ว ยี่สิบเก้าท่านนะครับผม โอ้โหดูท้ายดูท้ายดู